ก็มาอัปเดตอาการของอดีตนักร้องนักแสดงเซ็กซี่สตาร์รุ่นใหญ่กันนะครับคุณแอน อังคณา ซึ่งเพื่อนสนิทอย่างคุณวิระ บำรุงศรีครับอดีตนักร้องนำวงมะลิลาบราซิเลียนเผยว่าอาการน่าจะดีขึ้นครับตอนนี้ยังจ้องเอ่อเจาะท้องนะครับฟอกไตทุกวันไม่สามารถเข้าไปเยี่ยมได้คุยกันผ่านโทรศัพท์อย่างเดียวเลยครับ ส่วนเงินค่าฟอกไตเนี่ยมีเพื่อนๆแล้วก็แฟนเพลงช่วยกันรวมถึงคุณนีโน่ครับก็โอนเงินมาช่วยเช่นเดียวกันแต่ส่วนตัวเนี่ยไม่ทราบจำนวนนะฮะเพราะให้โอนเข้าบัญชีของคุณแอน อังคณาโดยตรงเลยครับ
ถ้า รักษาน่าจะดีขึ้นนะ แบบเดิมหมายถึงว่าก็ต้องต้องเจาะท้องฟอกไตค่าใช้จ่ายก็ต้องจ่ายอ่ะจ่ายเองอ่ะต้อง
อืม อืม
มันก็มีเงินที่ผมก็ได้ได้บอกเนาะบอกบุญไปแล้วใครจะบริจาคเท่าไหร่จะช่วยเท่าไหร่ก็ช่วย ตามอัตภาพเนาะ
อืม ค่ะก็คืออันนี้ก็คือมีเพื่อนๆอะไรอย่างงี้ก็ช่วยช่วยกันใช่ไหมเห็นว่ามีพี่
เพื่อนแฟนเพลงเขาก็ช่วยกันอยู่แต่ผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะผมไม่ให้ผ่านผมเลยเพราะผมก็กลัวเหมือนกันเรื่องนี้
ค่ะ เห็นมีพี่นีโน่ก็ช่วยด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้คือเพื่อนๆคือ
นีนีโน่เนี่ยที่ที่นีโน่แจ้งว่านีโน่โอนมาให้หมื่นหนึ่งนะ
อืมค่ะ
แล้วหมิว
อืม
ลลิตาปัญโยภาสก็โอนไปหมื่นหนึ่งส่วนคนอื่นเนี่ยคนอื่นก็เนี่ยทยอยโอนไปโอนไปผมไม่รู้ว่ายอดตอนนี้เท่าไหร่แล้วเข้าไปเยี่ยมไม่ได้นะครับคุยทางโทรศัพท์อย่างเดียวเลยครับก็ถือว่าเราเราก็ได้ทำหน้าที่ของพี่พี่เอ่อพี่น้องกันนะนะเราก็ทำให้
ค่ะ
ช่วยเหลือกันส่วนเขาจะได้เท่าไหร่แล้วผมก็ไม่รับทราบแล้วเพราะผมก็ไม่ไม่ได้ไปอะไรเกี่ยวข้องตรงนั้นครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ